สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องสบายดีวันฝนตกลิน
อ๋อ
มื้อนี้ก็คืมคืมพี่น้อง น้องมิวกี้กันหนาวบ่ลูก ฝนตกลินมื้อนี้คืมคืม
สวัสดีเด้อพี่น้อง โอ
พ่อเพิ่นอุ้ม้
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น
ห่านสิให้อีกแล้วห่านห่าน หาก็ตื่นแต่นอนหาก็กินนมยา
โอ้ไปไปไปหาเลาะไปไปไป ไปไป
ห่าน
เออ เออเออ
คนหนาวคนหนาวเอาผ้าห่มให้อีก โอ้ย
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
เยี่ยมอ่ะ
ตาดำตาแดงบ่ บ่ได้เอี้ย
นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ปกตา
ไอ้อะไร อันนี้นี่พวกพังพัง
ห่มไปไว้ห่มไว้คนหนาวคนหนาว
หนาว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 
อากาศหนาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฝนตกลิน อุ้มตั้งขึ้นวันนี้เพิ่นบ่มักอุ้มนอนเด้อเดี๋ยวนี้เพิ่นใหญ่
หนาวป่ะ
เออห่อนั่นนั่นแหละ <laughs> มื้อนี้ใส่แว่นเพิดเบิดมื้อฝนตกมื้อใดแดดร้อนบ่ได้ใส่เพิ่นกลางเว็นใส่แต่กลางคืน
หนาวป่ะ มันจะอยากให้เนี่ย
เอามือเอามือออกเพิ่นมักเอามือออก
เออ
คนหาก็สองเดือนมักให้อุ้มนั่งพี่น้องเอ้ย
เอาดูเหรอ
ผัดเพิ่นหาก็ได้สองเดือนเพิ่นอุ้มนั่งหลายผัด ยันหลังเพิ่นคดนะเนาะยังขี้ร้ายก็สามเดือนสี่เดือน คันเวลาเราอุ้มนอนจั่งซั้นนะ ตะชันคอหน่อยหนึ่งก็บ่ได้เดะ เพิ่นก็สิแบบว่าดึกดึกอยากลุกขึ้นนั่งนะบืนอื้ยอื้ยอยากลุกนั่งนะพี่น้องแล้วก็ไห้
โอ้ป่า ขึ้นขึ้น ขึ้น
อุ้มนั่งผัดอยู่ได้อุ้มนั่งแล้วก็อุ้มพาดบ่าสลับกันไปเนาะคุมื้อนี้
ขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้น
อุ้มแนวนั้นก็ยังบ่ได้เดะเพิ่นมีแต่อยากไห้ ไห้แต่อุ้มพี่น้องเอ้ย นอนก็บ่ค่อยนอนมื้อหนึ่งบ่เกินสองเทื่อนอนก็เลยบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดหยังเนาะว่าเวลาทั้งหมดก็อยู่ที่อุ้มเพิ่นเบิดหั้นนะ เอ้ย อารมณ์บ่ดีหยอกบ่ยิ้มดอกเนาะ คันเพิ่นอารมณ์ดีนี่หยอกหัวยุ่มยุ่มเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นเห็นหุ่งแล้วเนาะ ว่านาง บางมื้อก็ ตอนเช้าเพิ่นตื่นสิมักตื่นตีสามตีสี่ตื่นแล้วก็บ่นอนตื่นมาลิ้นแต่ละมื้อค่ะ
เฮ็ดหน้าเจเวอยู่ หืม
<laughs> ตื่นมาลิ้นตีสามตีสี่ ตื่นมาลิ้นแบบว่า ผู้เป็นแม่เป็นพ่อก็อยากนอนเนาะ เอาเพิ่นกินนมอิ่มแล้วก็ เอาเพิ่นนอนลงในอู่ไปส่องเบิ่งยามใดเห็นเพิ่นอ้อแอ้ผู้เดียวนะไปส่องเบิ่งยามใดเห็นหน้าจะส่องบ่โลดหัวยิ้มเป้ยยิ้มเป้ยบ่ลูก แม่อยากนอนไปส่องเบิ่งเพิ่นหัวเป้ยเป้ยอยู่เพิ่นเห็นแม่ไปส่องเบิ่ง
อากาศเย็นฝนตกเล่น
ป๊าฝนก็
หนาวแล้วเจ้าอยากนอนอ่ะบ่จ๊ะ
อื้ อันคำว่าหาว่าบ้าบ่สิบ่ได้นอนง่ายๆ <laughs> สองชั่วโมงยังบ่นอนบ่ลัง อ้าวอยากนอนอยู่ตาสิหลับอยู่ เอาไปใส่อู่ก็ตื่นแล้วก็ไห้
อืม
อุ้มรับคามือไปวางสามลบก็ยังบ่นอนพี่น้องเอ้ย อยากให้อุ้มติดมือแฮงอะไร ต
ตกแล้วมันเย็นีมันหยังอากาศหนาว
อากาศหนาวสงสัยเพิ่นหนาวเพิ่นไห้คือพ่อเพิ่นบ่ได้ห่มให้เนาะ นั่นลูกเจ้าหนาวบ่
หึ
หยอกดู
หยอกมันก็บ่ยิ้มดอกนี่อืม
เฮ็ดหน้าเซเว่อยู่นี่บ่ยิ้มดอกเนาะอารมณ์บ่ดีวะนาง
หมาน้อยขี้ไห้ มิวกี้ มิวกี้ขี้ไห้
อ่ะ
อืม
เริ่มอยากนอนแล้วบ่จ๊ะ
อืมอืมอืม อยากนอนเด้อยากนอนบ่ นอนบ่
ลางเทื่อ
นอนบ่
หยอกเพิ่นเว้านำเพิ่นเพิ่นก็เว้าเด้อพี่น้อง
มันหนาวบ่
ปากติงแล้วก็ยาๆๆเว้าแบบว่าเพิ่นคือสิอยากเว้านะ
อยากนอนแล้วอยากนอนแล้ว
เพิ่นอ้อแอนำ
มิวกี้อยากนอนแล้วโอ้
ผู้ใหญ่นะ
เออ
บรรยากาศก็เบิ่งแหน่พี่น้องฝนตกรินมื้อนี้ เหมาะสำหรับนอนห่มผ้าอยู่หลายแต่หั้น พาลูกน้อยบ่ได้ห่มผ้าห่มเผ้อพี่น้องเอ้ย ต้องก้อยแห้งเด้อเดี๋ยวสมัคร ให้เพิ่นนอนกินเนาะส่วนมากถ้าเวลาเพิ่น อยากนอนเนาะก็ลองเอา ให้กินนมคาอู่
อืมก็อยากให้
หัวนมกับหัวนมไหลค่อยๆนะพี่น้องเอ้ย คำอุ้มกินคามือว่าอุ้มกินอันบนเบาะนอนเพิ่นก็
อือฮึ
นมเบิดเพิ่นก็เวลาสิอุ้มเพิ่นมานอนเพิ่นก็ตื่นนะถ้าเพิ่นกินในนี่เด้ส่วนมากมีแต่หลับคาอู่นะพี่น้อง แต่ก็บ่ได้หลับทุกเทื่อเนาะเทื่อก็กินนมอิ่มแล้วก็ ตาหลับหน่อยหนึ่งแล้วก็ตื่นอีกพี่น้องเอ้ย นอนยากเดะกว่าสิยั่วเพิ่นนอนได้เพิ่นก็สิไห้สิร้อง ถ้าเพิ่นอยากนอนนี่บ่คือเด็กน้อยคนอื่นเด้พี่น้องเอ้ย อยากนอนต้องได้ไห้กินอิ่มบ่อิ่มก็ไห้ ตาสิหลับอยู่หั้นเมาขึ้นมาอีกนะ ต้องได้ไห้ได้แอ่ว โดนกว่าจะนอนได้ เพิ่นคันเวลาอยากนอนน่ะเพิ่นสิไห้นะ แม่นบ่มิวกี้ เนาะ ตาจักแนมหยัง คันอุ้มกินเพิ่นก็สิ ตื่นเองนะ คันในนี้ยังว่าลางเทื่อเพิ่นอยากนอนแรงเพิ่นก็หลับ หลับคาขวดนมแล้วก็เอาออก ตาจักเบิ่งเหลือกตาเบิ่งหยังมา นาง นางน้อย อากาศมันเย็นเนาะพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นอยากนอนแล้ว มีผ้าแขวนไว้ให้เพิ่นเบิ่ง คันบัดเพิ่นอารมณ์ดีเพิ่นก็นอนเบิ่งผ้า ใช่ไหม นางน้อย ผ้าในห้องขวดนม มันหนาวเนาะพี่น้อง อากาศเย็นเย็นมื้อนี้ ช่องเบิ่งหน่อยเด้อ พอดีจั่งสิปั๊มนมให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย นมแม่นี่ก็ มีอยู่เล็กน้อยนะพี่น้อง ส่วนมากกินนมนั่นหลักๆ บางคนเว้าว่าเป็นเพราะคลำหลายบ่ ก็กินเดี๋ยวนี้ก็กินแทบทุกอย่างนะ แต่ก็ยังคือเก่าอยู่หั้นแหละพี่น้องเอ้ย กินปีกินหยังก็กิน แต่มันก็ยังคือเก่าอยู่หั้นแหละ มันแล้วแต่คนเนาะ บ่เกี่ยวที่ว่าเรากินหั้นกินนี่ ก็อิหยังที่ว่า เออ กินแล้ว อั่น น้ำนมมาจั่งซี้ก็กิน มันก็ยังคือเก่าอยู่ ส่วนมากนมตัวนั้นก็ค่อนข้างจะเปลืองอยู่ ถ้าแม่นน้ำนมตัวเองหลายก็ไผสิอยากเปลืองเงินเนาะ เว้าพื้น ก็อยากให้ลูกได้กินนมแม่แหละ แต่หากได้ มันแบบบ่มี มีน้อยหนึ่งหั้นเด้ แต่เวลาให้ดูดคาเต้านี่ก็เพิ่นดูดคราวเดียว ดูดคราวเดียวแล้วก็สิหย่าโลด ก็บ่ได้กินอิหยัง เวลาคำปั๊มก็ บ่หลายดอกพี่น้อง ลางเทื่อก็ออนหนึ่ง ลางเทื่อก็บ่ฮอดออนเนาะ ก็สิรกๆเด้อพี่น้องเอ้ย
ฝนตก
มีแต่เสื้อผ้า
ตกอากาศน่านอนขนาด
น่านอนแต่บ่ได้นอนดอกพี่น้องเอ้ย มีลูกน้อยนี่ บ่เคยนอนเต็มอิ่มดอก เนาะนาง อามาโดยช่องโตนก็หนาว ฮะ พิงไผนะบักมุมผู้ไป สาวอันนี้ก็ออกมานาเองเมื่อวาน สรุปแล้วบ่ได้มานำไผ ออกมาผู้เดียวเพิ่น ขึ้นฮอดมื้อนา ผู้เจ้าสาวแพนบ่พาออกมา ก็เลยออกมา กลางคืนนอนห่มผ้าได้ตัวนี้ มักนอนห่มผ้า ไผมีก็บ่พิง ส่วนตัวนั้น ห่มผ้าให้บ่ได้ ถ้าแม่นเอาผ้ามาห่มให้นี่ป๊บโลด มักพิงไผตัวนี้ แต่ละตัวก็บ่คือกันเนาะ ตัวนี้มันเคยพิงไผ เคยอั่นนอนในขี้เถ้า มันก็มักพิงไผเวลานอนกลางคืนมันหนาว เช้าอันนี้ต้องห่มผ้าห่มให้อย่างดี เห็นแต่คอพี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย โอ้ งัวกะ มื้อใดก็ยังบ่ได้เอาเข้าไปเลี้ยงเนาะ จักมื้อใดสิเข้าไปเลี้ยงแคมนาพี่น้อง เข้าไปเลี้ยงก็ต้องใช้สองคนพู้นละ ผู้เดียวบ่คุ้มงัวดอกเนาะ กินแต่นั่นแหละอ้อยตากฝน ท้องฟ้ามืดครึ้มปกคลุมไปทั่วบริเวณเนาะ คือสิเบิดมื้อแหละมื้อนี้บดเบิดมื้อบ่เห็นแดดเนาะ อ้อมนางน้อยก็เสื้อผ้านางน้อยก็บ่แห้งฝนตกริน
ครับ
เออสิหลับแล้วบ่ อุ๊ยๆๆต้องคอยเบิ่งเพิ่นเนาะ อิ่มแล้วบ่ หนาวขนาดผู้ใหญ่ยังหนาว ไกวคำยาดูดแล้วไกวแห้งๆแล้วบัด ให้เพิ่นค่อยๆหลับ อยากนอนอีหลีจั่งให้ ลายตาบ่พี่น้อง ไกวๆหลับคักๆพอดีจั่งเอาผ้าปิดไว้ลมเป่าหน้ามันตื่น ขอลูกอ่อนพี่น้องคันเวลาพ่อเพิ่นว่างๆบ่ได้ดำนาก็ บ่ได้เบิ่งเปลี่ยนกันจั่งซี้แหละเนาะกับช่วงดำนาก็ ค่อยเบิ่งแล้วก็แม่เพิ่น ช่วยเบิ่ง ตอนแลงแลงหั้นสิ ยากแหน่เพิ่นอยากนอนเนาะ ช่วงบ่ายห้า ทุ่มหนึ่งสองทุ่ม เพิ่นอยากนอนเพิ่นก็บ่นอนจักเทื่อแล้วเพิ่นก็ไห้ให้อุ้มเด้พี่น้อง แม่เพิ่นสิเป็นคนยั่วนอนแต่ละมื้อยากยากถ้าหลานบ่นอนก็บ่ได้ไปกินข้าวนะ แต่ตอนนี้แม่เพิ่นกับพ่อเพิ่นเข้าบ้านเนาะ บ่อยากเว้าดังพี่น้องให้เพิ่นนอนเพราะฉะนั้นคันเพิ่นอยากนอนเพิ่นก็สีหูสีตาก็ถึกบ่นอนจักเทื่อหั้นเดะ มึนขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง มูดทรงเพิ่นแนวนี้เนาะ ฝนตกยอบแยบๆอยู่พี่น้องเอ้ย บักนาวพ่อเพิ่นก็ดกดก อันนี้ปิดไปนำเลยพี่น้องบ่หั้นหญ้าง่าก็สิหักปิดไปกินนำยันง่ามันหัก บรรยากาศอยู่เถียงนาก็ได้อันนั้นเอาผ้ายางขังจั่งฝนมันพะสิบ่นอน ไคแหน่มื้อนี้ตกแบบว่าพอดีงามนะ ตกบ่มีลมเนาะมีลมแล้วสาดทั้งนั้นทั้งนี้ เถียงไร่เถียงนาก็สิรกๆแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละเนาะเสื้อผ้าก็มันบ่มีบ่อนตากนะเอาไปผึ่งไว้อยู่ตารางเต็มอยู่มัน ฝนตกมื้อใดก็ฝนตกมันบ่แห้งจักเทื่อ นอนแล้วพี่น้อง เพิ่นก็นอนน่ะบ่กล้าไปเว้าใกล้เพิ่นพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นตื่น โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาเนาะ ยังบ่นอนนะ โอ้สิหนาวสิหนาว อ้าวบิดบิดบิด สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วเด้อพี่น้อง น้องมิวกี้ก็บ่สิแล้วนี่เพื่อเพิ่นสินอนได้เทื่อหนึ่ง ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง